Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on that farm he had a cow, E-I-E-I-O. With a moo-moo here and a moo-moo there, here a moo, there a moo, everywhere a moo-moo.
อ่า
Old MacDonald had a
นี่ไงคนนี้
ไหนโพนี่
หน้าคนนี้
โอเค ไปคิม
หน้าคนนี้
วัดไข้ก่อน
ให้เขา
วัดไข้ก่อน
Old MacDonald had a farm,
โอเคค่ะ
หน้าคนนี้
E-I-E-I-O. And on that farm he had a pig, E-I-E-I-O. With an oink oink here and an oink oink there, here an oink, there an oink, everywhere an oink oink.
ขี่ ไหม
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O.
ตั้ง ไปซื้ออาหาร
เอาสอง
เอาสองอัน
Old MacDonald
เอาสองอันนะคะ ให้อาหารโพนี่ ไป
ฮาโดน่ะ
ฮะ
มาฮาโด
ให้ดีๆดิลูก ให้ดีๆ ไม่ต้องกลัวมัน
ฮาโด
ไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว
มาไหนมา
บ้าป้อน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 
เอานู่น
เห็นไหม
นี่
แม่นู่น
ดูเจป้อน ดูเจป้อนโอ้เจป้อน
แม่นู่น
เจไม่กลัวเลยเห็นไหม
แม่นู่น
ไปนู้นนะ
เจไม่กลัวเลยอะตันมันไม่กัดหรอก ไม่กัดหรอก ดูเจให้ดิ เจให้ใกล้เดินใกล้ๆหน่อย เดินใกล้ๆหน่อย โอเค มันไม่กัดหรอก ไม่กัดหรอก ดูเจให้ดิ เจ๊ให้ใกล้เดินใกล้ๆหน่อย เดินใกล้ๆหน่อย โอเค อุ้ยตัวนี้น่ารักมากเลยอะพี่คิม เอ้ยเจ๊ มีโบด้วยอ่ะ ตันให้ตัวนี้ตัวนี้น่ารักอ่ะ <laughs> ผูกโบสีเขียว
เหลือ
ตัวนี้น่ารัก เฮ้ยตัวนี้น่ารักอ่ะ ตานไปเทน้ำทำไม ไป
หมดแล้ว
หมดแล้วโอเค ดีๆดีลูก
จับได้
จับได้นะคิมจับได้นะ
ตัวสีดำนะคิมให้ตัวสีดำ ตัวสีดำนั่นน่ะนี่ให้ตัวสีดำ
ไป ดำ ตัวสีดำโอเค เหรอ ตรงนู้นใช่ไหม
แม่จับ
อ๋อ
ปูนี่แม่จับ
อ๋อโพนี่ มันไปขี่ม้า เลือกเอาเอาตัวไหน เอาตัวไหน อ๋อตันเอาตัวนี้เอาตัวไหน
เอาตัวนี้
ตันเอาตัวไหน
มามามา
ตันเอาตัวไหนลูก ตัวไหนชี้ดิอ๋อโอเคมา
เข้าไป
เข้าไปตันตันเข้ามานี้ ตันจะขี่ม้าแล้วนะ ตันเอาตัวนี้ เจ๊เอาไหมเจ๊ขี่ไหม
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on that farm he had a dog,
ตัน
E-I-E-I-O. With a
ชอบไหม
here and a woof woof there, here a woof, there a woof, everywhere
โอเค บ๊ายบาย ตันมาแล้ว
Old MacDonald had a farm,
บายหน่อยบ๊ายบายหน่อย
On that farm he had a cow,
บ๊ายบายหน่อยเออ
With a moo moo here and a moo moo there, here a moo, there a moo,
บายบายหน่อย
Old MacDonald had a
บายบายหน่อยชอบไหม
E-I-O.
สี่รอบนะเหลืออีกรอบหนึ่งนะ
Old MacDonald
เจ๊ขี่ไหมชอบขี่อ่ะ เจ๊กลัวเหรอ ฮะ
And on that farm he had a
ตั้งครับ ว้า
With an oink oink here and an oink oink there, here an oink, there an oink, everywhere an oink oink.
ว้า
Old MacDonald had a farm,
ว โอเค อ่ะ ฉันอยากขี่ตัวใหญ่
MacDonald had a
โอเค
E-I-E-I-O. And on that farm he had some ducks, E-I-E-I-O. With a quack quack here and a
ตันจะขี่ตัวใหญ่
here a quack, there a quack, everywhere a quack quack. Old
ตันจะขี่ตัวใหญ่ ตันขาทางนู้นเลยหาพี่หาพี่
Old MacDonald had a farm,
ว้าวใส่หมวกครับใส่หมวก
E-I-E-I-O. With a ba-ba here and a ba-ba there, here a ba, there a ba, everywhere a ba-ba.
ได้
Old
มาแล้ว มาแล้ว โอเค
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on that farm he had
บ๊ายบายแม่หน่อย
ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเชิญข้างในได้นะครับ
ค่ะ
ตรงกลางได้เลยครับ
Here a woof, there a woof, everywhere a woof
มีคนถ่ายรูปด้วย
MacDonald had a farm, E-I-E-I-O.
ยืนตรงกลางลูก ตันอยากขี่ตัวใหญ่ด้วย
Had a farm,
เออเอาจับมาโอ้ยิ้มด้วยยิ้มด้วย มองหน้าลูกเออ
And a moo moo there,
ตันมองหน้าเออ
everywhere a moo moo. Old MacDonald
บายบายแม่หน่อยบายชอบตัวเล็กหรือตัวใหญ่มากกว่า ฮะ
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O.
<laughs>
And on that farm he had a pig,
โพนี่ตัวใหญ่
With an oink oink
โพนี่ตัวใหญ่อาตันมาแล้วค่ะ
here an oink, there an oink, everywhere an oink oink. Old MacDonald had a farm,
ตันบายบายหน่อย ชอบไหม
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on that farm he had some ducks, E-I-E-I-O.
บาย
Quack here and a quack quack there, here a quack, there a quack, everywhere a quack quack. Old MacDonald had a farm,
ไม่รู้เขาให้กี่รอบน่าจะ4รอบ เจ้ส่วนเจ้เป็นกำลังใจให้น้องเหรอฮะเป็นกำลังใจให้น้องกลัวเหรอ
Had a farm, E-I-E-I-O.
<laughs>
And on that farm he had a sheep,
ตันบ๊ายบาย
With a ba-ba here and a ba-ba there, here a ba, there a ba, everywhere a ba-ba. Old MacDonald had a farm,
ดูตันหน้าเฉยมาก สงสัยจะชอบตัวเล็ก
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on that farm he had a dog,
รอบสุดท้ายแล้วนะคะ
With a woof woof
มองข้างหน้าลูกเออ
here a woof, there a woof,
มองข้างหน้าลูก
woof. Old
พี่ก็บอกให้มองข้างหน้า
had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O.
โอเค
Had a cow,
ใช่ไหม
With a moo moo here and a moo moo there, here a moo, there a moo, everywhere a moo.
ไป เช็ดแอลกอฮอล์หน่อย
ขี่ม้า
ขี่ม้าเต้เช็ดแอลกอฮอล์หน่อยโอเคอ่ะ
ให้อาหารด้วยนะคะ
ดูก่อนได้ค่ะ ให้อาหารได้แล้ว100เดียว โอ้ยเยอะมากเลยอ่ะ ตอนนั้นรูปไหน
โอ้
โอ้ my god อันนั้นเท่าไหร่อะคะ
เอาอันนี้ไงมี
เป็นม้าใหญ่นะคะ อันนี้เป็นไม้ใหญ่
อันนี้เอาอันนี้ไหมอ่ะไปอยู่กับเจ๊ไงเจ๊อยู่
อยู่กับเจไหม เอาไหม ไม่เอาอีก
นี่เป็นม้าใหญ่นี่ม้าเล็ก
จะเอาไม้ใหญ่หรือไม้เล็ก
นี่ตัวเอาอันนี้
ไอ
เออเจ๊เอาไหมอ่ะ เอาป่ะ
มันได้นาฬิกา เจได้รูปภาพ ได้กลับไปแล้วนะคะ
ไปดูปลาโลมา
โอเค ฮะ ไปดูปลาแล้วลูก เดี๋ยวปลาสายแล้ว ดูรถดูรถหน่อยดูรถหน่อย ฮะ ขี่ไม่ได้ลูก เขาโชว์เฉยๆ มา bye bye รถก่อนแล้วๆ ไปดู dolphin แล้วเดี๋ยวไม่มีที่นั่งแล้ว แล้ว ไปแล้วนะคะ เสร็จแล้ว คนนี้น่ารักมากเลยอะคิม เนี่ย อันนี้ชื่ออะไรนะคิม ก่อนเดี๋ยวไปดูปลาโลมา บ๊ายบาย บาย
Dog, E-I-E-I-O. With a woof woof here and a woof.